สวัสดีค่ะ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KDM 108 นะคะ ในวันนี้เป็นคิวงานพิเศษของน้องต้นข้าว พิเศษยังไงจะมีความพิเศษคือ ในวันนี้ชาวระยองจะได้ฟังเพลงจาก The Gang สาวน้อยร้อยล้าน ซึ่งนำทีมโดยพี่ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน หรือจะเรียกพี่ต้นข้าวว่าเป็นหัวหน้าแก๊งของน้องๆทุกคนเลยก็ว่าได้ โดยใน The Gang สาวน้อยร้อยล้านนี้นะคะ ก็จะมีพี่ใหญ่สุดนั่นก็คือพี่ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน และก็ตามมาด้วยน้องทีดวลเพลงชิงทุน และก็ตามมาด้วยน้องอีกคนนั่นก็คือน้องน้ำหอมดวลเพลงชิงทุน ซึ่งน้องทั้งสองคนนะคะ ก็เคยผ่านเวทีดวลเพลงชิงทุนมาเหมือนกัน และน้องทั้งสองคนยังได้รับโอกาสดีๆ จากพี่ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน ให้มาร่วมงานบนเวทีเดียวกันหลายเวทีด้วยนะคะ และทุกครั้งทุกเวทีที่น้องทั้งสองคนมา พี่ต้นข้าวก็ไม่เคยลืมที่จะแบ่งรางวัลน้ำใจให้กับน้องทุกๆคน ซึ่งก็เป็นภาพที่หาดูได้ยากมากๆเลยนะคะ และแอดมองว่าภาพแบบนี้หาดูได้ยากมาก ที่จะมีศิลปินท่านหนึ่งมอบรางวัลน้ำใจให้อีกศิลปินท่านหนึ่งแบบนี้ แอดเห็นน้องต้นข้าวทำแบบนี้แล้วนะคะ รู้สึกเป็นปลื้มมากๆเลยค่ะ และก็ขอชื่นชมในความมีน้ำใจงามของน้องต้นข้าวมากอีกด้วย ขอให้น้องต้นข้าวสุปรียาเจริญเจริญในหน้าที่การงานนะลูก และก็ขอให้มีคิวงานการแสดงเยอะๆ และก็ขอให้น้องต้นข้าวดังไกลไปทั่วโลกเลยนะคะ และคิวงานในวันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2568 น้องต้นข้าวขึ้นแสดงเวลา 20 นาฬิกาตรง และก็เป็นคอนเสิร์ตการกุศลเพื่อสนับสนุนการศึกษาโรงเรียนนิคมสร้างตนเอง ณ ตลาดเช็คอิน 12.5 นิคมพัฒนา ซอย 12 สาย 13 ตำบลพนานิคม อำเภอนิคมพัฒนา จังหวัดระยอง และเราก็จะได้พบกับเดอะแก๊งของน้องต้นข้าว มีเพิ่มเติมอีกท่านหนึ่งก็คือ น้องเกรซไมค์ทองคำนะคะ รวมแล้วนะคะเวทีนี้คุ้มค่าคุ้มราคาบัตรเข้าชมจริงๆค่ะ และบัตรก็จะจำหน่ายในราคา 100 บาทนะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจเดอะแก๊งของน้องต้นข้าวกันเยอะๆนะคะ และต่อมาแอดก็จะพาคุณผู้ชมมาดูคอมเมนต์นี้กันนะคะ ซึ่งก่อนที่จะมีคอมเมนต์แบบนี้นะคะ มีแม่แม่ FC ท่านหนึ่งได้โพสต์พวงมาลัยน้ำใจพวงหนึ่ง ซึ่งก็จะมีแบงค์ตังต่างๆ ร้อยไว้อย่างสวยงาม เพื่อที่จะนำไปมอบเป็นรางวัลน้ำใจให้กับน้องต้นข้าว แล้วจากนั้นต่อมาก็ได้มีคอมเมนต์แบบนี้ขึ้นมาว่า เดี๋ยวนี้รวยมีบ้านมีเงินหลายสิบล้านแล้ว แม่ยกไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าอยากคล้องพวงมาลัย เอาเงินนั้นเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว หรือถ้าไม่ลำบากก็เอาไปบริจาคโรงพยาบาลดีกว่าครับ และก็จากคอมเมนต์นี้นะคะทำเอา FC แฟนคลับเข้ามาถล่มยับกันเลยนะคะคุณผู้ชม อย่างเช่นคอมเมนต์นี้นะคะ อิจฉากระทั่งน้องทำไม่ได้อย่างน้องก็ควรอยู่เฉยๆ และก็คอมเมนต์นี้ อิจฉาน้องแล้ว อยากเป็นแบบน้องบ้าง แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะใจยังตมอยู่ และก็คอมเมนต์นี้นะคะ ความสุขของเขาคุณไม่เกี่ยว หรืออิจฉาน้อง อะไรนักหนา แค่น้องอายุ 13 แค่นี้ ก็มีคนอิจฉาตาร้อน ขอถามหน่อยน้องไปทำอะไรให้หรือเปล่า แล้วแฟนเพลงบางคนก็เป็นรุ่นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว บางคนไม่ต้องทำงานแล้ว ลูกหลานให้หยุดงานอยู่กับบ้านแล้ว และการที่แฟนเพลงของน้องให้พวงมาลัย ก็เพราะว่ารักชอบในเสียงเพลงที่น้องร้อง เขาให้เขาก็รู้ว่าจะให้เท่าไหร่ คงไม่ได้ไปขายไร่ขายนามาให้หรอก มันคือความสุขทางใจ และเป็นทุนการศึกษาให้น้องด้วย ฝากถึงคนคอมเมนต์ว่าน้อง ดูแลตัวเองและครอบครัวตัวเองให้ดีๆก็แล้วกัน และก็มีคอมเมนต์ตอบกลับด้วยนะคะว่า น้องไปทำอะไรให้ คุณทำแล้วสู้น้องไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าก็เลยกินไม่ได้ นอนไม่หลับ นานๆไประวังความดันขึ้นแน่ๆ อิจฉาน้องแรงขนาดนี้ และก็คอมเมนต์นี้นะคะ เม้นเหมือนคนอิจฉา สงสัยขาดความอบอุ่น ใช่ค่ะ คนอิจฉาผุดขึ้นมาเยอะ อิจฉาน้องอีกแล้ว คนจิตใจคับแคบมาก อิจฉาแม้กระทั่งน้อง คนอิจฉาน้องแหละ เงินเราจะทำอะไรก็ได้ ถ้าใจเรามีความสุข สงสัยอิจฉาแหละ ใช่ครับผมอีกคนที่เห็นคนที่รักหลานต้นข้าว แล้วผมเองก็มีความสุข ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ลูกใช่หลานของผมก็ตาม แต่การที่เราจะรักใครหรือให้ของใคร เราก็ไม่ได้ทำให้ใครเขามาเดือดร้อนแทน แล้วคนที่เป็นเดือดเป็นร้อนที่คนเขาให้เงินบ้าง ให้ของบ้าง กับคนที่เขารักแล้วมันมาว่าเขา ผมอ่านแล้วแย่จริงๆ ไปอิจฉาน้องแค่ 13 สมองมีหรือเปล่า และก็คอมเมนต์นี้นะคะ ผมว่าดูแลตัวเองดีกว่านะ เข้าไปดูใน Facebook แล้ว คุณยังบ่นเรื่องเศรษฐกิจอยู่เลย การที่มาคอมเมนต์แบบนี้มันไม่ดีนะ จะทำให้คุณค้าขายไม่ขึ้น เพราะโลกออนไลน์มันแรงนะจ๊ะ เพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ของน้องต้นข้าว คนที่ให้น้องต้นข้าว เขาพอมีสตางค์ไม่เดือดร้อน เขาก็ให้น้องเป็นรางวัลแก่ชีวิตน้อง เพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่ต้องเผือกจ้า FC ของน้องเขามีสตางค์เขาไม่เดือดร้อนนะจ๊ะ และก็มีคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันเยอะมากๆเลยนะคะว่า เขาอิจฉาน้องอย่าไปใส่ใจพวกอิจฉาน้องเลย เรารักน้องก็สนับสนุนน้องครับ พวกนี้อิจฉาน้องเห็นใครได้ดีกว่าไม่ได้ เห็นใครมีความสามารถเหนือกว่าตนเองก็เลยอิจฉามั่งนั่น ฮ่าฮ่าฮ่าและแอดคิดว่าเงินของเราเราจะให้ใครก็ได้ มันเป็นเรื่องของเรา เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเรา ความสุขของเรา เรามีความสุขกับการได้ฟังเพลงเพราะๆจากน้องต้นข้าว แล้วเราก็อยากจะมอบรางวัลน้ำใจเพื่อเป็นของขวัญให้กับน้องต้นข้าว มันผิดตรงไหน ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนซะหน่อย บางทีเราก็คงต้องปล่อยผ่านกับบุคคลแบบนี้บ้างค่ะ และก็ยังมีคอมเมนต์อีกเยอะเลยนะคะว่า คือเงินเราหามาอยากให้ใครก็ได้ ชอบใครรักใครก็อยากจะสนับสนุน เพราะเราถือว่าเราซื้อความสุข ลูกสาวคือความสุขของเรา ส่วนบริจาคที่อื่นๆก็ทำค่ะ มีจิตใต้สำนึกในส่วนรวมไม่ต้องห่วงนะคะ ขอให้คุณห่วงตัวเองนะคะ ขอบคุณในความหวังดีจ้า รักต้นข้าวและก็จะรักต้นข้าวตลอดไป และก็มีพี่คนนี้พูดแบบนี้เลยนะคะว่า ถ้าเขาไม่มีเขาจะให้ได้ไง เขาต้องมีมากกว่าหรือไม่มากพอ เขาอยากให้เขาก็แบ่งมาให้ได้ ความสุขทางใจของเขานะ เงินเขาเขาจะให้ใครก็ไม่ต้องเผือก แล้วคุณจะมายุ่งอะไรกับเงินของคนอื่น รู้จักยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นบ้างนะคะ เงินของเขาเขาจะให้ใครไปยุ่งกับเขาทำไม รักลูกสาวแห่งชาติต้นข้าวเหมือนกัน พร้อมให้แล้วมีความสุขกับความสามารถของน้อง ความสามารถของน้องที่มอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่าน ทรัพย์สินเงินทองเป็นของนอกกาย ความสุขสบายไร้โรคภัยไข้เจ็บ คือสิ่งที่ทุกคนต้องการ มีความสุขกับการให้กับคนที่เรารัก แค่นี้ก็สุขใจแล้ว แล้วมันก็คือความสุขด้วยที่ได้ให้รางวัลกับน้องต้นข้าว ลูกสาวแห่งชาติที่เรารัก และก็มีคอมเมนต์นี้นะคะ กินใจสุดๆไปเลยค่ะ ยินดีให้น้องใครจะทำไม เรื่องส่วนตัวมาวุ่นวายอะไร ไม่เข้าใจเลย เขาเป็นห่วงน้องหรืออิจฉาน้อง น้องก็ได้ใช้กรรมตอนที่น้องอายุยังน้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของน้องแล้ว จะต้องให้น้องลำบากอยู่บ้านเช่า ออกมาร้องเพลงเปิดหมวกอีกหรือคะ เปิดใจกว้างๆนะคะ ถ้าน้องจะมีเงินมีบ้าน แต่น้องก็แลกมาด้วยการร้องเพลง ไม่ได้เบียดเบียนใคร น้องให้ความสุขแก่ผู้อื่นนะคะ อย่าคิดมากอิจฉาน้องเลย บางทีเงินก็เป็นเงินของเราไม่มีสิทธิ์มาเผือกเรื่องของเรานะคะ และก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสอนเราด้วย ฝากไว้ให้คิด และแอดก็คิดว่าตอนนี้ Facebook ของบุคคลท่านนี้ น่าจะโดนทัวร์ลงยับไปแล้วนะคะคุณผู้ชม บางทีแอดว่าถ้าไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านก็เท่านั้นเองนะคะ หรือบางทีเขาอาจจะอยากให้ทุกคนใส่ใจอาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าโดนคอมเมนต์กลับก็ต้องรับให้ได้ด้วยนะคะ และต่อมาแอดก็จะพาคุณผู้ชมมาดูพลังความรักของคุณพ่อก๊อฟและก็คุณแม่ไอซ์รวมทั้งคุณย่านีและก็ครูนิวพร้อมทั้งทีมงานทุกคนของน้องต้นข้าวด้วย ทุกคนต่างก็เป็นพลังความรักปกป้องลูกสาวต้นข้าว เพื่อให้น้องได้เติบโตบนเส้นทางที่สวยงาม สู่ความสำเร็จที่หวังไว้ ว่าวันหนึ่งน้องจะเป็นศิลปินที่พ่อพ่อแม่แม่รัก และก็ให้ความเอ็นดูตลอดไป และมาวันนี้น้องต้นข้าวก็ทำมันสำเร็จแล้ว ทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักน้องต้นข้าว ตอนนี้น้องต้นข้าวดังไกลไปทั่วโลกแล้วนะคะ และหนึ่งในความสำเร็จนั้นจะขาดบุคคลทั้งสองท่านนี้ไม่ได้เลย บุคคลทั้งสองท่านนี้ก็คือผู้ให้กำเนิดน้องต้นข้าวขึ้นมานั่นเอง นั่นก็คือคุณพ่อก๊อฟและก็คุณแม่ไอซ์ผู้ให้กำเนิดน้องต้นข้าว โดยแม่ไอซ์ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อออนไลน์ช่องหนึ่ง และพิธีกรได้ถามคุณแม่ไอซ์ว่า ตอนนี้น้องต้นข้าวกระแสแรงมากในตอนนี้คุณแม่รู้สึกยังไงครับ แล้วจากนั้นคุณแม่ไอซ์นะคะ ก็ได้ตอบกลับไปว่า รู้สึกดีใจค่ะ และก็ภูมิใจในตัวลูกมากๆ แล้วจากนั้นพิธีกรก็ได้ถามต่อไปว่า แล้วได้มาดูแลน้องต้นข้าวตลอดไหมตอนนี้ จากนั้นคุณแม่ไอซ์ก็ได้ตอบกลับไปว่า ดูแลตลอดค่ะ และต่อมาเราก็จะมาดูความปกป้องห่วงใยลูกสาวของพ่อก๊อฟกันบ้างนะคะ โดยเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา คุณย่านีได้ให้เหตุผลที่เรียกพ่อก๊อฟกลับมาอยู่ด้วยกันว่า เหตุผลที่ย่านีให้พ่อก๊อฟกลับมา เพื่อดูแลน้องต้นข้าว เพราะความเป็นพ่อปกป้องดูแลลูกสาวได้ดีที่สุด ไว้ใจได้มากกว่าคนอื่นที่สุดแล้ว และแอดก็เห็นด้วยนะคะ ที่ให้คุณพ่อก๊อฟกลับมา เพื่อปกป้องคุ้มครองลูกสาวอันเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่าน และก็ดีมากๆเลยนะคะ ที่คุณพ่อก๊อฟตัดสินใจลาออกจากงาน เพื่อมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับน้องต้นข้าว เพราะว่าบางทีการไปแสดงคอนเสิร์ตก็อาจจะมีเหตุการณ์ไม่ปกติอยู่บ้าง อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ พี่เขาเป็นห่วงน้องต้นข้าวมาก ได้คอมเมนต์ว่า อยากให้พ่อน้องต้นข้าวมาช่วยเป็นบอดี้การ์ดให้น้อง เวลาน้องทำการแสดงครับ เพราะทีมงานมีผู้หญิงเป็นส่วนใหญ่ มีผู้ชายไว้บ้างเยอะๆ จะได้อุ่นใจครับ วันก่อนที่ดูไลฟ์สด มีลุงคนหนึ่งน่ากลัว เหมือนจะเมามาโอบกอดน้อง บอดี้การ์ดคนอื่นไม่เหมือนบอดี้การ์ดคุณพ่อหรอกครับ และแอดก็เห็นด้วยกับคอมเมนต์นี้นะคะ ที่น้องต้นข้าวได้คุณพ่อและก็ทีมงานของน้องต้นข้าวมาเป็นบอดี้การ์ดให้ทำให้ FC พ่อพ่อแม่แม่หายห่วงในเรื่องความปลอดภัยของน้อง และน้องต้นข้าวก็จะได้แสดงคอนเสิร์ตหน้าเวทีให้กับ FC พ่อพ่อแม่แม่ได้อย่างเต็มที่ สร้างความสุขสนุกสนาน พร้อมกับสร้างรอยยิ้มให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่าน ได้อย่างเต็มอิ่มกันไปเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง KDM 108 ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ